พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหววงการบิ๊กไบค์ในประเทศไทย หลังจากที่ Honda ได้สร้างปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ ด้วยการเปิดตัวบิ๊กไบค์ขนาดกลางพร้อมกันทีเดียว 5 รุ่น ประกอบไปด้วย CBR 650R CB 650R CBR 500R CB 500F CB 500X ในงาน Motor Expo 2018 วันที่ 28 พฤศจิกายน 2561 หรือเมื่อ 1 ปีกับอีก 3 เดือนที่ผ่านมา ซึ่งการเปิดตัวในครั้งนั้นไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับ กับการที่ Honda เปิดตัวบิ๊กไบค์พร้อมกันทีเดียว 5 รุ่น ซึ่งก็ได้สร้างความตกตะลึงพรึงเพริดให้กับวงการมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างยิ่ง เหตุผลสำคัญที่ Honda ต้องมีการเปิดตัวรถบิ๊กไบค์5รุ่นพร้อมกันเป็นเพราะว่า ในเวลานั้นคาวาซากิได้มีการเปิดตัวรุ่น Ninja ZX-6R Super Sport 636 cc ปี 2019 ซึ่งได้มีการเปิดตัวในยุโรปไปวันที่ 11 ตุลาคม 2561 และเปิดตัวในเมืองไทยของเราวันที่ 20 ตุลาคม ตามหลังยุโรปเพียงแค่ 10 วันเท่านั้น ต้องบอกเลยครับว่าการเปิดตัวครั้งนั้นของคาวาซากิในราคาแบบ shock price 439,000 บาท เป็นการประกาศศึกเสียบราคาระหว่าง YZF R6 และ CBR 650F โดยถูกกว่า YZF R6 ถึง 110,000 บาท และแพงกว่า CBR 650F ในเวลานั้นประมาณ 120,000 บาท โดยคาวาซากิมีความคาดหวังเป็นอย่างสูงครับว่า ราคาแบบ shock price ในครั้งนั้น จะส่งผลให้ยอดขายของ ZX-6R พุ่งทะลุจุดแตกอย่างแน่นอน ซึ่ง Honda มองเห็นอยู่แล้วครับว่า ZX-6R ในวันนั้นมีความน่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง กลุ่มผู้ใช้มอเตอร์ไซค์หลายคนอยากเล่นซูเปอร์สปอร์ต YZF R6 ก็มีราคาแพงเกินไป แต่หลายคนก็อยากเล่นมอเตอร์ไซค์ที่มีความเร็วความแรงที่มากกว่า CBR 650F ZX-6R เป็นคำตอบที่เหมาะสมที่สุดในเวลานั้น ดังนั้นเพื่อเป็นการตั้งรับและตอบโต้คาวาซากิ Honda จึงได้มีการเปิดตัว CBR 650R และ CB 650R พร้อมกันกับตระกูล 500 ซีรีส์รวมเป็น 5 รุ่นในเวลานั้น โดยเป็นการเร่งการเปิดตัว CBR 650R และ CB 650R เร็วขึ้นถึง 1 ปี ผลที่ตามมาก็คือว่าตลอดช่วงปี 2019 หรือว่าปี 2562 ที่ผ่านมา CBR 650R ยังคงครองตำแหน่งอันดับที่ 1 ของ Big Bike ในเมืองไทยด้วยยอดขายสูงสุด สานต่อความสำเร็จของ CBR 650F ตลอดช่วง 5 ปีที่ผ่านมาก่อนหน้านั้น อันดับที่ 2 ของ Big Bike ในเมืองไทยที่มียอดขายสูงสุดก็คือ CB 500X Sport Adventure อันดับ 3 CBR 500R และอันดับที่ 4 CB 650R ก็จะเห็นว่า4อันดับแรกนั้นตกเป็นของ Honda ทั้งหมดเลย ขณะที่ Kawasaki ZX-6R นั้นมาอันดับที่ 6 ครับ และ YZF R6 ของ Yamaha อันดับที่ 10 ขณะที่ Honda CB 500F นั้นเป็นเพียงรุ่นเดียวใน 5 รุ่นทั้งหมดที่เปิดตัวพร้อมกัน แต่ไม่สามารถทำยอดขายได้เท่าที่ควรจะเป็นแป๊กเป็นหนึ่งรุ่น สำหรับ Big Bike ขนาดกลางอันดับที่ 5 ของตลาดเมืองไทยก็คือ Royal Enfield Interceptor 650 อันดับที่ 6 ZX-6R อันดับที่ 7 V-Strom 650 ของ Suzuki อันดับที่ 8 Bullet Classic ของ Royal Enfield อันดับที่ 9 Benelli TRK 502X และอันดับที่ 10 ก็คือ YZF R6 นั่นเองครับสำหรับ Kawasaki ZX-6R นั้นเป็นซุปเปอร์สปอร์ต 636 cc รุ่นที่ถือว่ามีพลังเครื่องยนต์ไม่ธรรมดาครับ 130 แรงม้า แรงบิดสูงสุดทำได้ 70.8 นิวตันเมตรที่ 11,000 รอบต่อนาที มี Assist and Slipper Clutch Kawasaki Quick Shifter Upside Down หน้าเป็นของโชว่าดิสเบรกหน้าแบบ Radial Mount ของ Nissin ถ้าเปรียบเทียบกับ Honda CBR 650R แล้วจะเห็นว่าทำได้เพียง 95.13 แรงม้าที่ 12,000 รอบต่อนาที ห่างจาก ZX-6R มากมายกว่า 30 ตัวทีเดียวครับ แรงบิดสูงสุดก็ทำได้เพียง 64 นิวตันเมตรที่ 8,500 รอบต่อนาที แต่โดดเด่นด้วยดีไซน์ในสไตล์ของ Super Sport CBR 1000 RR โดยมี full fairing หน้าที่มีความสวยงาม แต่ช่วงท้ายสั้นไปนิดนึงนะครับ คนติเยอะทีเดียวแต่ว่ายอดขายของมันนั้นกลับสูงสุดอันดับที่ 1 จุดที่พลิกผันให้กับ CBR 650R ในครั้งนี้ก็คือ การติดตั้ง Upside Down หน้าของโชว่าขนาดแกน 41 มิลลิเมตร ดิสเบรกหน้า Radial Mount 4ลูกสูบต่อข้าง เดิมมีแค่ 2 ลูกสูบ แม้ว่าเครื่องยนต์จะมีแรงม้าที่น้อยกว่า ZX-6R แต่ด้วยราคาค่าตัวที่ถูกกว่าเช่นกัน เพียง 320,000 บาท ถูกกว่า ZX-6R ถึง 100,000 กว่าบาท ทำให้หลายคนนั้นยังคงมั่นใจกับ CBR 650R ในปี 2562 ที่ผ่านมาอย่างมากมาย นับได้ว่าการเร่งการเปิดตัวของ CBR 650R และ CB 650R ให้เร็วขึ้น 1 ปี เป็นการเปิดตัวพร้อมกันกับ 500 ซีรีส์อีก 3 รุ่น รวมเป็น 5 รุ่นในงาน Motor Expo 2018 เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องอย่างมากของ Honda ในเวลานั้น ซึ่งสามารถยับยั้งชะลอการเติบโตของ Ninja ZX-6R ได้อย่างที่หลายคนไม่คาดคิดมาก่อน ในวันแถลงข่าวเปิดตัว ZX-6R วันที่ 20 ตุลาคม 2561 ในเวลานั้น ผู้บริหารของ Kawasaki มีความมั่นใจว่า ZX-6R นั้นจะสามารถทำยอดขายได้อย่างมากในปี 2562 แต่ผลที่ออกมาปรากฏว่าทำได้เพียงแค่ไม่ถึงครึ่งที่วางไว้ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเปรียบเทียบตัวเลขการขายระหว่าง YZF R6 กับ ZX-6R จะเห็นว่า ZX-6R นั้นทำยอดขายได้มากกว่ากันถึง 1 เท่าตัว สำหรับตลาด Big Bike ในปี 2563 จะออกมาเป็นอย่างไร รุ่นไหน ยี่ห้ออะไร จะมียอดขายสูงสุด ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในปีหน้าครับ